เตาอบแก๊สควบคุมด้วยไฟฟ้า1ถาดนะครับ ตอนนี้จะส่งถึงคุณ ยนต์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ เมื่อตัวไปถึงแล้วนะครับ ถอด ฝาปิดด้านข้างออกนะครับน็อต2ตัวถอดออก แล้วก็เอาสายแก๊สมาต่อจากด้านหลังเข้ามานะครับ ต่อจากตรงนี้เข้ามานะครับ แล้วก็มาเสียบรูนี้นะครับ เพราะตอนไปเนี่ยก็จะไม่มีแก๊สไม่มีสายแก๊สไปเพราะมันจะลงลังไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่ต่อสายดินนะครับ สายดินหรือสายกาวนั่นเองนะครับ ก็อย่างอื่นตรงนี้ไม่ต้องปรับอะไรมันนะครับ ทุกอย่างปกติเพียงแค่ว่าเอาสายมาต่ออย่างเดียวนะครับ แล้วก็ถาดมีถาดให้1ใบ แล้วก็ด้ามจับปิดเปิดนี้จะใส่ด้านในนี้ให้แล้วค่อยเอามาประกอบเอานะครับ เพราะว่าถ้าประกอบไปแล้วมันจะเข้าลังไม่ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเอามาครอบไว้ด้านหลังนะครับ การใช้งานนะครับ ก็จะมีตัวปิดเปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเปิดอากาศเข้าอากาศออกนะครับ แล้วเราก็ตั้งอุณหภูมิไว้เราจะเอาอุณหภูมิเท่าไหร่แล้วเราก็เปิด นะครับ เปิดสวิตช์เปิด power นะครับ ไฟมันก็จะวิ่งนะครับ สังเกตดูด้านบนนะครับ ไฟมันก็จะวิ่งนะครับ ไฟมันก็จะติดทั้งข้างบนข้างล่าง เวลาไฟมันวิ่ง เวลาไฟมันติด อุณหภูมิมันจะ ตัวสีเขียวเนี่ยมันก็จะติด นะครับ แล้วก็เวลาถ้าไฟดับ มันก็จะเป็นตัวสีแดงนะครับ เวลาเปิดทำงานใหม่ มันก็จะดังติดๆแบบนี้เป็นปกติไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งสองอันทั้งบนล่างเหมือนกันเลยนะครับ มองผ่านกล้องไฟมันกระพริบอยู่ข้างนอกมันไม่กระพริบนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวตั้งเวลานะครับ ตัวตั้งเวลาก็ต้องตั้งไว้ก่อนนะฮะตั้งสมมติว่าเราตั้งเวลาไว้ ก็ปรับเวลาลดเพิ่ม พอลดเพิ่มเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราตั้งเวลาเสร็จแล้วก็กดออนอีกทีนึง ให้ปุ่มสีแดงด้านข้างมันติดนะครับ ตรงกระพริบนี่ครับ ถ้าปุ่มสีแดงไม่กระพริบก็มันก็จะไม่ติดนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ได้ใช้ก็ปิดไว้ แล้วตัวนี้เป็นตัวเปิดไฟดูขนมนะครับ ไฟดูขนมนี่เปิดเฉพาะดูขนมอย่างเดียวนะครับ ถ้าไม่ได้ดูขนมอย่าเปิดนะครับ เพราะว่าหลอดมันจะขาดนะครับ โอเค อันนี้มีปัญหาติดขัดตรงไหนโทรมาถามนะครับ